เขาไม่สั้น ไม่เช็คไม่
สวัสดีค่ะ เฟื่องพามาชมนกกำลังบินโต้ลมนะคะ นี่ ตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกค่ะ แต่ว่า เฟื่องเห็นนกมันบิน เล่นลมอยู่นะคะ แปลกดีเฟื่องยังไม่เคยเห็น ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ
มากับ สวยอะ
นกมันบินโต้ลม
มันก็ปลูกของเฮาปีหน้า
คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ